นายแพทย์สัญชัยปิยพงษ์กุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า เตือนประชาชนในฤดูฝนอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคที่พบบ่อยที่สุดในช่วงฤดูกาลนี้ และก็มีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ก็คือโรคเลปโตสไปโรซิส หรือว่าโรคฉี่หนู ที่ผ่านมามักพบในกลุ่มเกษตรกรในเขตชนบทเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าในขณะนี้ระบาดมาถึงในเมือง อาชีพอื่นๆก็สามารถที่จะพบได้เนี่ยนะคะ ทั้งแม่บ้าน ผู้ที่รับจ้าง ประมง ผู้ที่ทำงานออฟฟิศ นักเรียน นักศึกษา พระ ซึ่งอาจสัมผัสเชื้อที่อยู่ในฉี่ของหนู ที่เข้ามาอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนหรือว่าในที่ทำงาน สถานการณ์ของโรคนี้พบได้ตลอดปี แต่จะพบป่วยมากในช่วงฤดูฝน คาดว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป จำนวนผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสาม เท่าตัว เพราะว่าประชาชนออกไปทำไร่ทำนา รวมทั้งหนูอาจหนีเข้าไปอาศัยอยู่ตามบ้านอาคารเรือนได้ต่างๆ จึงมีการเพิ่มโอกาสการสัมผัสกับเชื้อโรคได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ได้ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี และก็สำนักงานจังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม เร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชน เพื่อป้องกันแล้วก็มีการลดจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตให้ได้มากที่สุดนะคะ เชื้อโรคฉี่หนูส่วนใหญ่จะพบอยู่ในหนูมากที่สุด ทั้งหนูบ้านและก็หนูนา เป็นเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในไตของหนู เชื้อจะออกมากับฉี่หนูที่ฉี่ตามพื้นดินชื้นแฉะ หรือพื้นอาคารบ้านเรือน โต๊ะทำงาน จะติดต่อมาสู่คนได้จากการสัมผัส โดยเชื้อจะมีลักษณะคล้ายเกลียวสว่าน สามารถไชเข้าทางผิวหนังที่มีรอยถลอก หรือมีบาดแผล รวมทั้งไชผ่านผิวหนังที่แช่น้ำอยู่เป็นเวลานานๆได้ โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน ดังนั้นประชาชนจึงต้องมีการป้องกันดูแลตนเอง ไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ผู้ที่มีหน้าที่ทำความสะอาดอาคารบ้านเรือน จึงควรใส่ถุงมือขณะเช็ดถูเพื่อป้องกันการสัมผัสโรคฉี่หนู โดยเฉพาะผู้ที่มีรอยถลอกหรือว่าแผลที่มือ และเก็บเศษอาหารให้มิดชิดในภาชนะที่มีฝาปิด ส่วนกลุ่มเกษตรกรก็ขอให้สวมถุงเท้าเพื่อป้องกันของมีคมบาดเท้า หากเป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้สวมรองเท้าบูทยาง ขณะเดินลุยน้ำย่ำโคลน หลังขึ้นจากน้ำหรือว่าเสร็จภารกิจในสวนในไร่ ให้รีบชำระล้างอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทันที นอกจากนั้น ในกรณีที่มีฝนตกหนักในบางพื้นที่รวมถึงเขตเมือง ก็ให้หลีกเลี่ยงการย่ำน้ำ โดยเฉพาะเมื่อมีบาดแผล เพราะว่าจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย หากมีการย่ำน้ำท่วมแล้วก็ให้รีบล้างเท้าให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ แล้วก็เช็ดให้แห้งทันที รวมทั้งสังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ